สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านเป็นคนมีความมานะอดทนสูง คิดจะทำอะไรมักลงมือทำจนประสบผลสำเร็จ ไม่ชอบเอ่ยปากขอร้องผู้อื่น พูดจาตรงไปตรงมา มองดูหน้าเกรงขามต่อคนรอบข้าง เพราะคนวันอังคารมีบุญติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เป็นคนมีทรัพย์มาก แต่มีอยู่สองอย่างที่ท่านมักประสบก็คือ หนึ่ง การโดนเพื่อนสนิทหักหลัง และสองถึงแม้คนวันอังคารจะใจแข็ง แต่ก็บ่อยครั้งที่ถูกคนปากหวานก้นเปรี้ยวเล่นงานจนได้ จริงหรือไม่ กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม